Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง FB ชมพู่นะคะ วันนี้เขามากับพื้นหลังใหม่นะคะ วันนี้เขาได้ทำห้องเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คืออาจจะไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ แต่ก็ตกแต่งเท่าที่แบบพอมีงบนะคะทุกคน ก็คือก็ทำห้องไว้ถ่าย TikTok ถ่าย YouTube อะไรตามภาษาของเขานะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เขาจะมารีวิวแล้วกันนะคะ ว่าทุกอย่างที่เขาซื้อมาหมดไปกี่บาทนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มดูตั้งแต่แรกได้เลยนะคะ เริ่มอันแรกเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแผ่นติดผนังนะคะ ก็คือ ซื้อมาในราคา สิบเก้า บาทนะคะทุกคน ซึ่งแผ่นหนึ่งอ่ะมันก็จะกว้างนะคะ ทุกคนประมาณ เดี๋ยวเราบอกรายละเอียดไว้นะคะ ว่ากว้างประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็คือมันอันใหญ่มากนะคะ ซึ่งกำแพงทั้งหมดที่เราใช้นี่นะคะ ก็ใช้ไปประมาณ สิบสอง แผ่นนะคะ คือติดเต็มเลยนะคะ แต่อาจจะติดแบบไม่ค่อยละเอียดนะคะ เพราะว่าแบบเราติดไม่สนิทอะทุกคนอย่าว่าเลยเนาะ แต่ถามว่ายังเหลือแผ่นอีกไหม ก็คือเราซื้อมาเผื่อไปเยอะเลยนะคะ แต่ว่าใช้อันนี้ไปก่อนเนาะ ค่อยมาติดใหม่ให้มันตรงนะคะ อันที่สองนะคะที่เราซื้อมานะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ พวกป้ายแบบนี้นะคะ ก็คือสไตล์มินิมอลนะคะ เขาจะให้สติกเกอร์แบบนี้มานะคะ ทุกคน แต่ว่ามันติดไม่เนียนเลยนะคะ ทุกคน แบบติดแล้วมันก็หลุดอะเราก็เลยจะใช้อาเป็นกาวแทนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่นะคะ เราจะใช้เป็นกาวติดสองหน้าแบบนี้นะคะ แทนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราซื้อมาทั้งหมดสามอันนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็จะซื้อแบบผ้ามาคลุมนะคะ ก็คือรกมากเลยนะคะ ทุกคน ต่อมาก็จะเป็นธงนะคะ เราซื้อธงมาเนาะ ซึ่งถูกมากๆนะคะ ทุกคนในราคา เก้าสิบเก้า บาท ซึ่งมันผืนใหญ่มากนะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ คือแบบเกือบเต็มเต็มเตียงอะไรทำนองนี้เลยนะคะ คือเตียงก็คือยับยุยมากนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าติดผนังนะคะ ซึ่งอันนี้มันแบบเราใช้ตัวนี้หนีบกับไอ้ที่ติดอันนี้แทนนะคะ ทุกคน เพราะว่าแบบเวลาจะแกะออกก็แกะออกได้เลยนะคะ จะต้องไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องเป็นรอยนะคะ ทุกคน ต่อมานะคะ เราก็ซื้อไฟนะคะ แบบนี้มาติดนะคะ เป็นไฟแบบใส่ถ่านนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะปิดไฟให้ดูนะคะ นี่นะคะ ทุกคน เวลาปิดไฟมันก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็ไม่สว่างมากนะคะ ทุกคน แต่ตอนกลางคืนคือเลิศมากนะคะ ทุกคน โรแมนติกแล้วก็สวยมากนะคะ ทุกคน สวยมากค่ะทุกคน ถ่ายไปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรา มันมีรีโมทให้ด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ มันก็จะปรับสีได้นะคะ มีสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน อันก็สีส้ม สีฟ้า คือทุกคนมันปรับได้หลายสีมาก นี่ค่ะแล้วมันก็จะมีสีขาวให้ด้วยนะคะทุกคน นี่สีขาวนะคะ แล้วก็จะมีแบบ แบบกระพริบให้นะคะทุกคน ซื้อมาในราคาไม่ถึงสองร้อยนะคะ เดี๋ยวขึ้นราคาไว้นะคะทุกคนนี่นะคะไฟมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็ยังแบบ ค่อยๆได้นะคะ แบบนัวๆแบบค่อยๆเป็นสีได้นะคะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้แล้วขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย